เปิดบ้านวีวีรภาพ ยอมทนมานานถึง 12 ปี ล่าสุดหนุ่มวีเขาพาแฟนคลับ ย้อนอดีตเล่าเรื่องราวเมื่อครั้งที่เข้าวงการแรกๆ ว่าต้องผ่านร้อน ผ่านหนาวกว่าจะกลายเป็นพระเอกแถวหน้าได้ในวันนี้ เขาต้องสู้มันหนักแค่ไหนผ่านอินสตาแกรมว่ามีคนส่งมาให้ดู ผมย้อนนึกถึงสมัยก่อนเลย ผมเซ็นสัญญากับช่องตอนอายุ 19 ปี ตอนนั้นยังงงกับการปรับตัว และแล้วผลงานละครเรื่องแรกในชีวิต และรับบทพระเอกเลย กว่าจะรู้เดียงสาออกอากาศปีพ.ศ. 2543 ตอนนั้นยอมรับว่าเคยท้อถึงขั้นแอบร้องไห้ในห้องน้ำ แถมยังต้องเรียนการแสดงในกองถ่ายไม่มีความพร้อมใดๆ จนจะบอกกับที่ทางบ้านแล้วว่า งานแสดงคงไม่เหมาะกับเรา แต่มาถึงจุดเปลี่ยนจุดหนึ่ง ผมฮึดสู้ และผมก็ผ่านมาได้ และก็เป็นพระเอกละครเรื่อยมา อีกหลายสิบเรื่องจนถึงทุกวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่ผมไม่เคยลืมเลย และล่าสุดคือพระเอกมาดเข้มหน้าไทย วีวีรภาพยังคงหล่อและเข้มตลอดเวลา หันไปทำงานเบื้องหลังและมุ่งหน้าทำมาหากิน จนวันนี้เจ้าตัวโพสต์ภาพบ้านหลังที่ซื้อ ด้วยน้ำพักน้ำแรงแห่งความดีใจ หลังผ่อนบ้านหมด ได้โฉนดเป็นที่เรียบร้อย 12 ปีที่รอคอย เป็นเรือนหอรอรักแต่งงานอยู่กับภรรยาในอนาคตแทน